สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะจะมาฉีดวัคซีนซิโนแวคนะคะเป็นเข็มที่2แล้วนะก็หลังจากที่จะฉีดเข็มแรกไปนะคะเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้วนะใครที่อยากเห็นนะคะจะรีวิวไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะเข้าไปชมกันได้เลยนะแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆเสร็จฉีดแล้วเนี่ยประมาณอีก3อาทิตย์นะคะเขาจะนัดเพื่อนๆมาใหม่นะ แล้วเขาก็จะส่ง message มาให้เพื่อนๆนะคะอย่างอันนี้จะฉีดที่สถาบันจุฬาภรณ์นะคะก็เขาก็จะส่ง message มาแบบนี้ค่ะที่นั่นก็จะมีชื่อเรานะแล้วก็ ก็จะบอกว่าเข้ารับบริการรอบที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็จะส่งแผนที่มาให้นะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนว่า คิวเนี่ยจะรอนานเหมือนครั้งแรกที่จะมาไหมนะคะเพราะว่าครั้งแรกที่จะมาฉีดเนี่ย คือแบบคนเยอะมากทุกคนแล้วคือยิ่งถ้าใครมาสายก็จะได้คิวหลังๆนะคะก็จะต้องแบบรอนานเข้าไปอีกนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า side effect เนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะว่าจะได้ยินมาว่า side effect หลังจากที่ฉีดเข็มที่2เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเข็มแรกนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะแต่ก็ภาวนาว่าเขาอยากให้ตัวเองเป็นอะไรเลย
นี่คือได้คิวเร็วมากแต่ว่าที่ที่รอคิวเนี่ยต้องลงมารอข้างนอกนะคะซึ่งร้อนมากๆเลยต่างกับครั้งที่แล้วนะคะครั้งนี้จะฉีดในห้องแล้วก็ ที่รอค่ะ จะเป็นห้องแอร์เนาะแต่อันนี้แบบได้ออกมารอข้างนอกนะทุกคนคือร้อนสุดเลยสุด ค่ะทุกคนตอนนี้จ๋าก็ฉีดวัคซีนเข็มที่2เสร็จแล้วนะ ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะเดี๋ยวเราดูเนาะว่าถ้า การเวลาผ่านไปเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่นะแล้วก็ขั้นตอนการทำ รอบ2เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะคะทุกคนมันยังไงดีอะ หนึ่งคนน้อยด้วยแหละนะคะแล้วเขาก็จัดคิวเนาะว่าให้มาช่วงไหนช่วงไหนอะไรอย่างนี้นะคะแบบรวม รอ30นาทีแล้วเนี่ยก็ทั้งหมดประมาณครึ่งทั้งหมดก็ประมาณ1ชั่วโมงนะก็ เดี๋ยวจะโชว์ certificate ให้ดูนะคะว่า สิ่งที่จะได้หลังจากฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรนะคะทุกคน
นี่จะกลับขึ้นมาบนรถแล้วนะคะตอนที่รอ30นาทีเนี่ยรอบเนี้ยคือร้อนมากๆนะทุกคนเขาให้ออกมารอข้างนอกนะคะซึ่งไม่มีแอร์เนาะใครที่มาฉีดที่จุฬาภรณ์นะคะก็ พกน้ำพกอะไรเย็นๆมาทานนะคะทุกคนกลัวเป็นลมนะฉีดแล้วนะคะทุกคนจะได้สิ่งนี้ค่ะเป็น certificate นะ นี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นกระดาษเนาะแล้วก็มีรายละเอียดทุกอย่างของเราในนี้นะคะแล้วก็มีตัวปั๊มนะ ไอตรงสแกนบาร์โค้ดตรงเนี้ยนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะ ดาวน์โหลดหมอพร้อมนะคะแล้วก็ สามารถที่จะเอาหมอพร้อมเนี่ยไปสแกนกับไอ QR code ตะกี้ได้เลยนะคะพอสแกนเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะได้เป็น certificate หน้าตาแบบนี้นะคะใบรับรองนี่การฉีดวัคซีนนะคะข้างในก็จะมีรายละเอียดของเรานะ จริงๆรายละเอียดก็เหมือนในกระดาษนั่นแหละนะคะแต่ว่าเผื่อใครอยากที่จะแนบไอ้เจ้าตัวนี้เนาะแบบว่า ไปกับ เรื่องของการเดินทางหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้มั่นใจนะว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทุกคนตัวที่จะฉีดนะคะ เป็นตัวของซิโนแวคนะคะ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีโมเดอร์นามานะคะ ก็จะก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เองเนาะว่าโมเดอร์นาเนี่ยเราจะต้องจ่ายเงินนะคะในการฉีดเนาะซึ่งจะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ <laughs> การฉีดวัคซีนเนี่ยมาหนึ่งมันควรจะได้ฟรีนะคะ รัฐบาลควรจะ provide ให้ประชาชนเนาะแล้วก็ใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะส่วนคลิปก่อนหน้านี้นะคะจะถ่ายไว้นะเป็นการตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับการฉีดโควิดฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะแล้วก็ รีวิวนะการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะ กดไปดูได้เลยนะทุกคนหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนนะคะน้องใครที่ชอบนะคะจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จะด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะสำหรับวันนี้นะคะจะขอตัวไปก่อนนะใครที่มีคำถามทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวไว้จะมาตอบนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ